ข้อแนะนำสิบอย่างที่ช่วยให้ชาวต่างชาติใช้ชีวิตในไทยได้ง่ายขึ้น คงจะคล้ายๆกับสุภาษิตที่ว่าเข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามนะครับ ก็เพื่อการกลมกลืนกับคนไทยก็จะอยู่ในไทยได้ง่ายขึ้น ถ้าทำตัวไม่กลมกลืนก็จะใช้ชีวิตยากลำบาก <laughs> ในประเทศไทย แต่ถ้าเกิดกลมกลืนอย่างเช่นข้ามถนนไม่ตรงทางม้าลาย <laughs> ก็จะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ข้อแนะนำครับ ก็เพื่อนๆก็ลอง ดูว่าอันไหนที่เรายังขาดไปยังไม่ได้แนะนำชาวต่างชาตินะครับ เดี๋ยวข่าวนี้ลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็มีอันนึงเลยที่ <laughs> เป็น เป็นสิ่งที่เขาคงไม่สามารถแนะนำได้ในนี้ ไม่อยู่ในนี้ด้วยนะครับ ข้อศูนย์ละกัน มันมีสิบข้อใช่ไหม ข้อศูนย์ หาคู่เป็นคนไทย ทุกอย่างจะง่ายขึ้น ก็ข้อแนะนำข้อแรกคือเปิดบัญชีธนาคารของไทย แต่สำหรับข้อนี้เนี่ย ส่วนใหญ่คนที่จะเปิดได้ง่ายๆ คือคนที่ถือวีซ่าระยะยาว อย่างเช่น นอนโอ หรือคนที่มี work permit มาทำงาน ก็จะเปิดได้ง่ายอยู่แล้ว หลายธนาคารยินดีต้อนรับ แต่สำหรับคนที่มาเป็นนักท่องเที่ยวเฉยๆ ไม่ได้มีวีซ่าอยู่ยาวก็ เอ่อ เอาเคยไปถามมาแล้ว เคยพูดวิดีโอไปแล้ว ก็เอา ก็คือเราต้องไปขอใบรับรอง รายได้มาจากสถานทูต อันนี้ต้องถามธนาคารก่อน ธนาคารสีน้ำเงินนั่นแหละครับ เอ่อ ก็ ที่มีชื่อเดียวกับเมืองหลวงของประเทศนั่นแหละ ทีนี้ แล้วก็ แค่นั้นน่ะ เขาบอกว่าถ้ามีสัญญาเช่าก็เอามาด้วย แต่เกิดไม่มีก็ไม่เป็นไร เขาพูดแค่นี้ ก็คือในนี้แล้วเปิดบัญชีธนาคารไทยแล้วมันยังไง คือ คือถ้าธนาคารอื่นน่ะ สีม่วงสีเขียวอะไรเนี่ย เขาจะต้อนรับแต่พวก เอ่อ คนที่มีวีซ่าอยู่ยาวกับ กับคนทำงาน อ๋อ ก็คือหมายถึงว่ามันจะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น ถ้าคุณวางแผนที่จะอยู่ในไทยระยะยาว อย่างเช่นการจ่ายเงินเนี่ยก็เป็นตัวอย่างละ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยระบาดไปทั่วนะครับ ไม่ใช่เชื้อโควิด แต่เป็น เอ่อ การจ่ายเงินผ่านทาง คิว อาร์ Code ซึ่งตั้งแต่ คือเมื่อก่อนเราก็ไม่ค่อยได้ทำ <laughs> โบราณ แต่ว่าพอหลังจากที่ออฟกลับมา จากทริป ทริปยุโรปหนึ่งปีปุ๊บ เอ่อ มาอยู่แบบนี้อยู่ดีๆออฟก็เห็น คือขี้เกียจไปกดตังค์ เพราะว่า ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพแล้วไปกดตู้ในจังหวัดอื่น ซึ่ง มันจะเสียค่ากด สิบห้า บาท แล้วก็ขี้เกียจควักเงินด้วย เพราะเราติดนิสัยตอนอยู่ยุโรปแล้วก็รูดเอารูดเอาตลอดใช่ไหม อันนี้ก็อ่ะเขาไม่ได้มีให้รูดแต่ว่าเป็น คิว อาร์ Code ทางทางโมบายแอปอะไรเงี้ย ก็เอา เอาแอปยิงยิงยิงเอาเลย ไม่ ไม่ ไม่ได้จ่ายเงินสด ก็เวลาจะจ่ายอะไรต่างๆเนี่ย ก็ ก็จะสะดวก ไม่งั้นต้องกำเงินสดตลอด แล้วก็ถึงแม้ว่าจะ บางจุดจะใช้บัตรเครดิตได้ อย่างเช่นพวกซูเปอร์มาร์เก็ต แต่มันก็คือส่วนน้อยไง ส่วนมากเวลาเราจะใช้จ่ายอะไร มันก็ต้อง จะเป็นของ คนท้องถิ่นซะมากกว่า ใช่ไหม ไปซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าจะใช้บัตรเครดิตก็ไม่ได้ แถมข้อสำคัญที่สุดคือมีประโยชน์ในการ ขอเปลี่ยนวีซ่า อีกด้วย ก็ถ้าใคร เปลี่ยนเป็นจดทะเบียนสมรสกับคนไทยปุ๊บเขาก็ต้องการหลักฐานนะครับ ก็คือเงินฝากในบัญชีธนาคารไทย ซึ่งซึ่งต้องขอใบรับรองจากธนาคารมาเนี่ย ก็คือ สี่แสน บาท ก็คือ คือฝากเข้ามาเลยก็ได้อะเขาไม่ได้ระบุอะไรมากอะแต่คือมีเงินสดอยู่ใน สี่แสน บาท ถ้าเกิดไม่มีก็คือต้องไป อะไรอะติดต่อสถานทูตอะไรพวกเนี้ย คือหมายถึงว่าถ้าไม่มีบัญชีธนาคารไทยนะ <laughs> ต้องมีใบรับรองรายได้จากสถานทูต แต่ถ้าเกิดมีมีธนาคารไทยอยู่แล้วก็เนี่ยแหละก็ยื่นใบรับรองจากธนาคารไทยไปจบ ข้อสอง ทำความคุ้นเคยกับวัฒนธรรมและประเพณีของไทย ในนี้เขาก็แนะนำให้ฝึกการไหว้นะครับ เพราะว่าแทนที่จะ จับมือ shake hand แล้วก็อะไรเนี่ย What's up อะไรนะนี่นี่ประเทศไหนทักแบบนี้เนี่ยอเมริกา <laughs> แทนที่จะทำแบบนั้นก็เอามือประสานกัน นะครับ เสร็จแล้วก็ อันนี้นี่พูดพูดคร่าวๆเฉยแล้วก็อาจทำท่าไหว้หรืออะไรเงี้ยแล้วบอกสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แค่นี้ก็ได้รับการเอ็นดูแล้ว ข้อสามคือเรียนภาษาไทย ก็ คิดว่าถ้าไม่ได้ถึงขั้นจะไปทำงานหรือ หรือเป็นคนที่ชื่นชอบการเรียนภาษามากเนี่ย ก็อาจจะไม่จำเป็นต้อง ต้องถึงขั้นแบบพูดได้เก่งได้คล่องอะไรมากนะครับ คือแค่พูดได้บางคำ ก็เรียนรู้กันไปทีละคำทีละคำอะไรอย่างนี้ก็โอเค ก็อย่างเช่นเวลาไปสั่งอาหารพูดคำว่าไม่เผ็ด เออ เขาก็จะได้ อะไรนะ คือไม่แต่จริงๆแล้วอ๊อฟว่าน่าจะเปลี่ยนเป็นคำว่า ไม่ใส่พริกมากกว่า เพราะเดี๋ยวบอกไม่เผ็ดเดี๋ยวก็ยังเผ็ดอยู่ดีแหละ อ๋อมีจริงๆด้วยเว้ย ตอนแรก <laughs> ถ้าเกิดว่า เขาชาวต่างชาติอาจจะคุ้นเคยแค่คำว่าไม่เผ็ดใช่ไหมแต่ปรากฏว่าเขาก็ยังใส่อยู่ดี ฉะนั้นควรจะใช้คำว่าไม่ใส่พริก ก็คือไม่อย่าใส่ไอ้ชิลลิไอ้ความเผ็ดลงไปในนั้นเลย มันจะดีกว่าถ้าคุณไม่ต้องการเผ็ด เพราะว่าชาวต่างชาติหลายคนก็ไม่ชอบเผ็ด ไปบอกว่าไม่เผ็ดอ่ะมันยังเผ็ดอยู่ดีแหละ เพราะบางทีอย่างส้มตำเนี่ยพริกมันก็ติดครกอยู่ใช่ไหมเออ ขนาดบอกว่าไม่ใส่พริกแล้วยังเผ็ดเลยคิดดู ข้อสี่ ดาวน์โหลด เซเว่น อีเลฟเว่น แอป โหลดทำไม ก็ประมาณว่าในกรณีที่ เอ่อของบางอย่างขาดแล้วก็ขี้เกียจเดินไปซื้อเอง ก็ เซเว่นที่อยู่สาขาใกล้ที่สุดสามารถมาส่งให้คุณได้ภายใน สิบห้า นาที ครับ ก็ ตอนอยู่ประเทศตัวเองนี่ก็ขยันเดินนะเนาะ เดิน hiking เป็นกิโลกิโลเนี่ย เราไปเนี่ยเราเห็นเลยเนี่ยเส้นทาง hiking trail สิบยี่สิบกิโลก็มีอ่ะ แต่ว่าพออันนี้ต้องกลมกลืนนะครับ ไปเซเว่นก็ อาจจะ ติดนิเริ่มติดนิสัยขี้เกียจขึ้นมาก็สั่งเอาเลย ข้อห้า ดาวน์โหลด Grab ไม่ได้มีแต่ยี่ห้อ Grab อย่างเดียวนะ มีหลายอย่าง ได้ทั้งเอ่อเรียกรถ ได้ทั้งอาหาร แต่ต้องบอกว่า ยี่ห้อนี้แพงเริ่มแพงแล้ว ถ้าไปจังหวัดไหนลองดูว่ามีแอป อื่นอีกด้วยบ้างไหม บางทีแอปอื่นอาจจะถูกกว่า อย่างเชียงใหม่เนี่ย Grab นี่คือของพรีเมียมเลย แพงกว่าเจ้าอื่นโดดมาก แต่แต่ Grab เนี่ยเขาอาจจะคุ้นชาวต่างชาติเขาอาจจะคุ้นเคย เพราะว่าประเทศอื่นก็ใช้ได้ มาเลยก็เลยแก Grab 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 อย่างเดียวใช่ไหมเออ แต่ถ้าเกิดลองดูว่าถ้ามียี่ห้ออื่นมันก็จะได้ถูกลง ก็เนี่ยถ้าเกิดเรียกแท็กซี่หรือตุ๊กๆในประเทศไทยอาจจะไม่ปลอดภัย คงหมายถึงเฉพาะแต่คนอยู่กรุงเทพนั่นแหละ อยู่จังหวัดอื่นมันก็ไม่ค่อยมีอะแท็กซี่ แล้วทีนี้คือถ้าเราใช้แอปเรียกรถเนี่ยมัน ถึงว่าเราระบุตำแหน่งเขาไปแล้วเรียบร้อย เพราะว่าเรา ถ้าสมมติขึ้นแท็กซี่เนี่ยบางทีแท็กซี่ถ้าเขาไม่เก่งภาษาอังกฤษปุ๊บแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาเจรจากันอยู่นานว่าตกลงจะไปส่งไหนกันแน่อะไรเงี้ยมันก็อาจจะ อาจจะสร้างความสับสนกันได้ แต่นี่คืออ่าคนขับก็ไปตามตำแหน่งที่เราได้ เลือกเอาไว้เลย ก็ก็ต้องบอกก่อนไม่ได้อ่านทุกข้อนะครับ ก็ข้ามข้อที่คิดว่าคงไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่มาเอ่อข้ออันนี้คือ ซื้อประกันสุขภาพ เห็นมีหลายคนบอกว่าชาวต่างชาติก็มักจะมีประกันสุขภาพในประเทศตัวเองอยู่แล้ว ก็คงจะดีถ้าเกิดว่าเขาสามารถเคลมตรงนั้นได้สะดวกนะ แต่ถ้าเกิดอยู่นานๆเนี่ยประกันต่างประเทศเขาจะครอบคลุมขนาดนั้นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ก็คงต้องเป็นทางเลือกสำหรับคนที่สูงอายุหน่อยนึงแล้วนะครับ เพราะว่า เอ่อถ้าเกิดเกิดเป็นโรคร้ายแรงขึ้นมา อย่างเช่นโรคที่ต้องผ่าตัดหรือเป็นมะเร็งหรืออะไรอย่างเงี้ย การมีประกันก็จะทำให้ ก็คือเราก็จ่ายแต่ค่าประกันไปอยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราจ่ายสดเลยหรืออะไรอย่างนี้มันก็อาจจะแพงมาก ถ้าซื้อประกันในประเทศเนี่ยมันก็มี มีข้อดีตรงที่ว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลในเครือข่ายของประกันนั้นอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถสำรองจ่ายให้ได้ทันที คือคือคืออ๊อฟก็ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้มากก็คง พูดถึงได้แค่นี้นะครับ ข้อแปดอ่าอันนี้เกือบลืมดาวน์โหลด ไลน์ นะครับ จริงๆเขาคงโหลดกันอยู่แล้วมั้งนะถ้าเกิดคนที่คนที่มีมีมีแฟนหรือสามีภรรยาเป็นชาวไทยเนี่ยก็คงโหลดไว้อยู่แล้วแหละ มันเหมือนกับเวลาเราไปยุโรปเนี่ยนะเราไปพักกับเอ่อไปพัก Airbnb ที่ไหนเนี่ยเขาก็จะชอบถามนะคุณมี WhatsApp หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็บอกเราไม่ได้ใช้เราใช้อันอื่น <laughs> อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดมาอยู่ไทยเขาก็คง คง <laughs> ถามว่าคุณมีไลน์หรือเปล่าเหมือนกัน แล้วก็ข้อสุดท้ายจ้างแม่บ้านทำความสะอาด ก็ในประเทศเรามีคนทำงานเป็นแม่บ้านเยอะแต่ก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าถ้าเรา พ้นเจเนเรชั่นนี้ไปแล้วเนี่ยคนที่เขาจะยังอยากทำงานแม่บ้านอยู่เนี่ยมันจะยังมีเหลืออยู่อีกสักแค่ไหนเพราะในข่าวนี้ก็บอกว่าค่าแรงของในไทยเนี่ยค่อนข้างต่ำถ้าเทียบกับประเทศทางตะวันตก ฉะนั้นแล้วการจ้างเอาถ้าทุกอย่างเนี่ยมันยังไงก็จะยังไม่แพง ก็คือไม่ใช่เรื่องแพงอะไรมาก ถ้าชาวต่างชาติจะจ้างแนนนี่คือพี่เลี้ยงเพื่อดูแลเด็ก หรือจ้างแม่บ้านมาช่วยทำความสะอาดบ้านให้ ออฟจำได้ว่าสมัยออฟเป็นเด็กเนี่ยยังคงมีการจ้าง จ้าง เอ่อ เขาเรียกแม่บ้าน คือแต่เมื่อสมัยนั้นเราไม่ได้เรียกแม่บ้านนะ <laughs> ก็แต่ การซับเป็นส่วนใหญ่ เอ่อ มา หรือจ้างพี่เลี้ยงเด็ก แต่ว่าหลังๆเหมือนจะไม่ค่อย เหมือนจะมีแต่คนที่มีฐานะเท่านั้นที่ยังจ้างอยู่ แล้วก็ตอนนี้ก็จะกลายเป็น เอ่อ บริการของคนต่างชาติ เหมือนกับว่ามีการ เอ่อ มีแอปที่ให้บริการเรื่องนี้ได้โดยตรงอยู่แล้ว ครับ ก็ที่ออฟเห็นว่าสำคัญก็คงจะเป็นเรื่องของการเปิดบัญชีธนาคาร แล้วก็ เรียนรู้ภาษาไทยบ้างบางส่วนนะครับ ไม่ถึงขั้นต้องเก่งอะไรมาก เออ แต่เราก็เคยรู้จักบางคนนะ ไม่ค่อยได้มาแท้ๆนะ แต่เหมือนเครซี่เหลือเกินที่อยากจะเรียนภาษาไทยอะไรเงี้ย ถึงขั้นแบบว่า เออ พยายามแกะตัวอักษรเอาเองมาจากทางอินเทอร์เน็ต หรือว่ามาในถึงในไทยก็โอ้โหซื้อหนังสือ แบบว่าตัวสะกดคำไทยอะไรเงี้ย ทั้งๆที่ไม่ได้มาบ่อยแท้ๆ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นอย่างนี้เหมือนกันหรือเปล่า ก็คือ อ่า เรียนคำภาษาไทยบางคำเพื่อให้สื่อสารได้สะดวก เรียนรู้วัฒนธรรมบางอย่าง เพื่อให้ได้รับการเอ็นดูมากขึ้น แล้วก็โหลดแอปที่คนท้องถิ่นชอบใช้เพื่อความสะดวกในชีวิตประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ